งานซ่อมเสาระเบิดนะครับ ตึกแถว 3 ชั้น แถวถนนพระราม 3 นะครับ ขั้นแรกเราต้องทำการติดตั้งค้ำยันชั่วคราวก่อนดำเนินการซ่อมทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ปรับระดับนะครับ ในการติดตั้งค้ำยันนะครับ อุปกรณ์นี้เรียกว่า shoring นะครับ ใช้ในการ adjust ปรับระดับค้ำยันชั่วคราว เมื่อค้ำยันชั่วคราวแน่นหนาแล้วก็ทำการสกัดคอนกรีตที่เสียหาย สกัดจนถึงเหล็กดีและคอนกรีตที่มีสภาพดีนะครับ ตามนี้เลยนะครับเหล็กเริ่มไม่เป็นสนิมแล้วนะครับ สกัดให้รอบเหล็กเสริมเลยนะครับ เพราะเวลาเราเทคอนกรีต คอนกรีตจะได้ไปหุ้มตัวเหล็กเสริมนะครับ เหล็กเสริมที่เป็นสนิมมากเราจะตัดออกแล้วเชื่อมเหล็กใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนทั้งเหล็กเส้นยืนและเหล็กปอกนะครับ พอเชื่อมเสร็จก็จะได้สภาพเหล็กปอกและเหล็กยืนค่อนข้างจะสวยงามตามนี้เลยนะครับ ต่อมาก็เข้าแบบแล้วก็เทปูนกราวหรือปูนนอนชิงนะครับ ตามสูตรของทางบริษัทครับ สนใจติดต่องานซ่อมสามารถติดต่อทางบริษัทได้เลยครับ